สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทย ได้หมักแตงมาเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่า หมักแตงอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าผัดเปรี้ยวหวานคุณตาวิถีไทย ถูกต้อง มื้อนี้ผัดเปรี้ยวหวานแตง ท่านผู้ชมแซ่บๆคือเก๋ามื้อนี้เออ คุณนะ วิธีการซับของเพิ่น อ่า อย่าให้มันถึกมือได้แชบใส่มือได้เออ เตรียมไว้ใส่อันนี้ไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ตาวิถีไทยคือของแท้เพิ่นว่าอืม เคยเป็นลูกมือกุ๊กมาก่อนเด้คุณตาวิถีไทยนี่ นะ ซอยหอมซอยอย่างนี้โอ้ ชึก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 นะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที เอาโปะหมักแตงไว้เรียบร้อยแล้ว มาแต่ซอยอย่างเดียวท่านผู้ชม มาแต่ซอยหมักแตงก็ความอ่อนนะแตง มือนี่มีดเอาเฉียงๆออกทันทีนะ มันจึงบ่ถึกมือเฮาอันนี้ก็งุ้มไว้นี่นี่นี่ มันสิบ่มีทางบรรจบหากันแน่นอนนอกจากสิเอามือลงไปห้อง ใกล้ๆมันนะอืม แซ่บๆคือเก่าคุณตาวิถีไทย เข้าครัวที่ไรก็อร่อยทุกที เตรียมไว้เนาะท่านผู้ชมเนาะ นะก็มีดอกผักพร้อมได้เห็นบ่นี่ดอกผักบัวหอมๆดอกผักบัวนะ ซอยไว้ดอกผักบัวก็ดี ผัดใส่น้ำกันดอกผักบัวก็ แซ่บๆ ดอกผักบัวผักแตงเนาะท่านผู้ชมเนาะเขือเทศมานี่ เขือเทศนี่ก็ซอยใส่น้ำกัน อืม เวลาพัดมันสิจะชวบชวบชวบโลดเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม แซ่บ ตาวิถีไทยเข้าครัวที่ไรก็อร่อยทุกที อีกจักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เด็กน้อยก็สิบ่มักเปรี้ยวปานใดเปรี้ยวมันสิบ่แซ่บ นี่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  มีแตงมีแตงมีผักเนาะคู่กันแล้ว อ่าเดี๋ยวมาเฮาสิมา ตั้งเครื่องนี่ท่านผู้ชมแซ่บคือเก่าเลยเห็นไหมอืม เอ๊บ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที หัวใจของมันก็คืออยู่นี่ได้ท่านผู้ชมไหม มีกระเทียมนิดหน่อยนะกระเทียม แซ่บๆ เทียมกระปอกซะก่อนกระเทียมก็ดี มันสิ มันสิหนานะบุปอกบ่ได้เวลาเฮา เวลาเฮาพัดนี่มันสิบ่ มันสิแข็งนะมันสิแข็ง ทุบๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม เอาพอเบาๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ มาบัดนี้ เอาสิมา มาตั้งเครื่องเนาะท่านผู้ชมเนาะอืม เอาแบบชมแบบต่อเนื่องเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ ชมแบบต่อเนื่องเลยนี่ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไร ก็อร่อยทุกที แซ่บ อุ้ย คั่วให้มันหอมเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืมแซ่บๆอืม ใส่เครื่องปรุงบัดนี้ท่านผู้ชม อืม คุณตาวิถีไทยเข้าครัวที่ไรก็อร่อยทุกที แซ่บ อืม แซ่บคือเก้าคุณตาวิถีไทย อันดับแรกคือ น้ำตาลเนาะน้ำชมเนาะน้ำตาลน้ำตาลใส่เข้าไป แซ่บ ใส่หลายเท่าใดคุณตาวิถีไทยน้ำตาลเนี่ย ซิมเบิ่งเอ้ย อืมน้ำตาลน้ำตาล บ่หลายดอกประมาณจักสามช้อน สามช้อนน้อยๆอันนี้นะสามช้อนเล็กๆอันนี้แหละ อืมพอแล้วซอส ปรุงรส อืมซอสปรุงรสปึ๊บ น้ำมัน อันนี้พริกเผาพริกเผา พริกเผาจักหน่อยนะพริกเผา พริกเผาจักหน่อย นี่อย่างใส่เข้าไป แซ่บ น้ำมันหอย น้ำมันหอย แซ่บๆน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา อืม ปึ๊บ เสร็จแล้วก็รสดีเอ้ยอันนี้น้ำตาลใส่แล้ว เกลือ อันนี้รสดีรสดี รสดี อันนี้เกลือบอกเอาเกลือใส่จักน้อยจักน้อย นิดเดียวเกลือนิดเดียวมันจะเค็ม เกลือนิดเดียวเนาะเพราะว่ารสดีมันมีมันมีอันนั้นอยู่แล้วเนาะเออ ซอสใส่เรียบร้อยแล้วน้ำตาลปี๊บใส่เรียบร้อยแล้วอืม อ๋อมันสิขึ้นน้ำนะท่านผู้ชมเอ้ย มันสิขึ้นน้ำ อืม มันสิออกไปทางเปรี้ยวหวานเนาะท่านผู้ชมเนาะ เปรี้ยวหวานและก็นัวนะนัว มีความนัวจักน้อยว่าง่ายๆไปอ่า เปรี้ยวหวานแล้วก็นัวจักน้อย นี่ กุ๊กชาวจีนเขาสิกวบไว้จักหน่อยนะกวบไว้จักน้อย ช่วงที่เฮากวบไว้นี่เฮาก็สิมาเฮ็ดแกงจืดเนาะท่านผู้ชมเนาะแกงจืดนะ แกงจืดก็แซ่บๆกำลังเดือดๆเลยนะแกงจืด แกงจืด อันนี้เฮาก็สิคลุกใส่เครื่องปรุงจักหน่อยเนาะ ใส่รสดี เครื่องปรุงใส่รสดีขย้ำขย้ำจักหน่อยเนาะแซ่บ อืม ขย้ำขย้ำรสดีจักหน่อยว่าง่ายๆไปให้มันนัวๆอ่าให้มันนัวๆให้มันแซ่บๆ เสร็จแล้วก็เอามาใส่ ปั้นใส่นะท่านผู้ชมเห็นอยู่บ่ล่ะ อ่าปั้นใส่ ตั้มๆแน่คุณตาวิถีไทยมันบ่เห็นเพิ่นว่า อ่าตั้มตั้มตั้ม ใส่เบิดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะใส่เบิดไปเลย แกงจืดนี่เด็กน้อยมักขนาดไหนผู้ใหญ่ก็ชอบเห็นว่า อ่าอย่าว่าแต่ผู้ใหญ่อย่าว่าแต่เด็กๆเลยผู้ใหญ่ก็ชอบ กินข้าวเจ้ากับแกงจืดนี่ก็โอเคแล้วเนาะมีน้ำพริก พริกน้ำปลาสักถ้วยนึงว่าง่ายๆไปเสียงเด็กน้อย นองคึบๆไหนท่านผู้ชมไหมเออ อยู่แถวชนบทเฮานี่มันแบบนี้นะครอบครัวใหญ่ อ่าลูกหลานเลนโลดบกกระปอดหัวเขียวเสียงดังมายุ่งจุงจังอยู่นะเออเพิ่นเล่นเพิ่นเลิกเรียนมาเลยเด้ อืม เลิกเรียนมานะ มันยุ่งจุงจังนะ อืม อันนั้นต้มไว้จักหน่อยเนาะเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่ง อันนี้เฮาบัดนี้ เอ้ย สีสันเป็นตะแซบเลยได้ท่านผู้ชมเลยฮะ สีสันเป็นตะแซบเลยได้อืม อื้อหือ ยังบ่ทันได้ซิมนะนี่ยังบ่ทันได้ซิมนะนี่ เออยังบ่ทันได้ซิม ยังบ่ทันได้ซิม อืม สีสันเป็นตะแซ่บเลยได้เนาะท่านผู้ชมเนาะเออ สีสันเป็นตะแซ่บแล้วนี่ เออผ่อนไฟลงเลยได้ท่านผู้ชมเอ้ย มาซิมมึงโน้บ่นี่ซิมมึงโน้ อืม อืม รสชาติ โอเคแหละท่านผู้ชมเลย อืม ไม่ต้องเอาเค็มมากเอาพอดีพอดีเนาะอืม ปิดไฟ
โอ้ยเตียงหักแล้ว
แซ่บๆมื่อนี้นี่นี่นี่ เออ มามามา ผัดแตงแซ่บๆเดี๋ยวรอแกงจืดอีกเนาะท่านผู้ชมนี่นี่นี่แกงจืดก็กำลังเดือดนะ กำลังเดือดพัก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 อืม เดี๋ยวเราสิมาซิมแกงจืดเฮาเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมสีสันเป็นได้แล้วแกงจืดเนี่ยยังบ่ทันได้ปรุงนะ ยังบ่ทันได้ปรุงเดี๋ยวให้มันเดือดเดือดก่อนเดือดก่อนแล้วเราก็จะมาปรุง อืม เครื่องปรุงเฮานี่ก็บ่มีหยังหลายซอสนะใส่เข้าไป ซอสใส่เข้าไปแซ่บๆซอสแล้วก็มี มีรสดี มีซอสมีรสดี ปึ๊บ นะ พอละแค่นี้แหละ เอาเกลือ เกลือนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยนะเกลือนิดหน่อย พอให้มันมีสีสันจักหน่อยเกลือ มันสิเค็มมันสิเค็มนะ เกลือจักหน่อย ชิมหนูบัดนี้ รสดีกับเกลือ บางคนใส่ผงชูรสก็มีเนาะบางคน แล้วแต่ต้มจืดนี่มันเพราะว่าในในในหมูสับเฮาใส่รสดีอยู่แล้วเนาะมันอาจสิพอดีนี่อาจสิพอดี อืม ยังบ่อยากเค็มปานไหน เดี๋ยว อ่าใส่ อันนี้เข้าไปซอสอีกหน่อยนึงเนาะชม อยากอ่อนเค็มจักหน่อยใส่ซอสอีกหน่อยนึงเอาละพอดี มีพริกไทยบังเอิญมีพริกไทยอยู่นิดนึงนะ แกงจืดเหมือนต้องมีพริกไทยจักหน่อยแซ่บๆที่จริงต้องมีกระเทียมเจียวนะกระเทียมเจียวใส่เข้าไปแซ่บ นี่พริกไทยใส่ลายสีเผ็ดเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันสีเผ็ดปิดเลยได้บัดนี้ปิดละ ฟึบ กระบวนการอยู่นี่ได้มันต้องโชว์ได้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า เอ่อเฮ็ดกับข้าวแล้วนี่บ่ได้โชว์มันบ่มันบ่คักเพิ่นว่าต้องโชว์ ต้องโชว์ต้องโชว์ ต้องตักโชว์ เด็กน้อยแล่นจ๊อกแจ๊กมา ย่านแต่ซนขากล้องกับพ่อปานนั่นท่านผู้ชมเออ คุณตาวิถีไทยตักมาสักถ้วยหน่อยนะคุณมาเออได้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 ท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวจัดให้นะ อืม แซ่บๆมึง นี่เอามามากินข้าวแลงนำกันครับท่านผู้ชม